เต็มสะพาน เลย
Watch out!
เอาสติลนะ
ตัวหนึ่ง
เอาขวาหน่อยเลย
ตายหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวตัวนึงเดี๋ยวตัวนึง เก่งอยู่หลังก้อนหินมึงไม่บอมอ่ะ
มันตายสองแล้วไม่ใช่เหรอผมยิงตายตัวหนึ่งอ่ะ
เอ้ยตีมาตีมาตีมา
เดี๋ยวมันจะขึ้นหินนะ ตายหนึ่ง
ใครทำให้พี่วะตายหมด
ตาย
ตายหมด
ตายหมด
พี่ละคิวหนึ่งใครทำให้พี่วะ
ผมก็ได้ ไม่ของผมยิงล้มแล้วก็ลากกันนะพี่
อ๋อไม่เกี่ยวพี่ยิงสติวตัวขวา
ไม่ผมยิงนู่นตัวนู่นตัวตีใหม่นู่น
โน่นกตีใหม่ตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะยิงเนี่ยตัวนี้ยิงเนี่ยตัวนี้
Watch out!
พอนั้นผมยิงอีกตัวนึงนู่นผมอยู่อีกฝั่งนึงเลยอะ
ศพผมศพไหนวะตัวอยู่ตรงนี้ตัวอยู่ตรงนี้
เฮ้ยมึงเปลี่ยนกองเป็นสีแดงได้ไหมวะ
โอ้ย แม่งได้แต่กบ
ใช่ใช่ผมเก็บแล้วพี่ไม่แต่กระสุนศพผมอ่ะ
Marked an enemy's death crate.
ศพผมไม่แต่กระสุน โอ้ยที่วะเต็มที่วะ ตายมาก่อนพี่ตายมาก่อนพี่
ต้องไม่ได้ก็ต้องได้ได้ก็ต้องได้
ปั๊มยาปั๊มยาน้ำแล้ววิ่งข้ามมาเนี่ย
ปั๊มอยู่เนี้ยอยู่เนี้ยวิ่งอยู่เนี่ย
น้องเก่ง
พี่โดนไฟเหรอพี่โดนไฟเหรอ
โหโดนไฟ
ไปเลยไปเลย
โอ้บนบักบนบัก
น้องเก่งยิงเขาไหมล่ะ
บนบักเบนซ์บน บัก
Watch out!
ไปน้องเก่ง
เหี้ยเลย
พี่เอา MK ม่วงไปดิเอ MK ชมพูไปดิ พี่ดูนี่จืบจืบ ถือได้ไหมล่ะถ้าถือไม่ได้เดี๋ยวผมจะเก็บถือได้ไหม ได้พี่เดี๋ยวกลับละ อะไรนะพี่ ของบนบ้านยังไม่เปิดเลย
กลับบ้านอย่างปลอดภัย